เดี๋ยวตอนนี้ไปนี่เนาะพี่น้อง ทางนั้นมีน้ำตัวนี้ หมองมันมีน้ำ พี่มาหอดพี่ตัว เดี๋ยวพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งสวนเกษตรสวนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นเคยมาถ่ายทำทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ่อเด่นพาไปเบิ่งอีก ครับพี่น้องสวัสดีครับ นี่พ่อเด่นพามาชมสวนอยู่กลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งนารอบๆเลยเนาะ เพิ่นตะกี้มันเป็นคำส้นอยู่นี่พี่น้องเป็นดินแบบว่า นั่นนะ ดินมันแบบว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลยล่ะพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดสวนใส่เนาะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกผักกาดเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาด นี่มีต้นมะเขือเนาะพี่น้องนี่เลี้ยงปลาเนาะพี่น้องข้างบน เดี๋ยวพ่อเด่นสิพา ผู้ชมว่าเพิ่นปลูกได้จังไดเนาะพี่น้องพ่อเด่นเคยมาถ่ายทำเทื่อนึงแล้วล่ะ แต่ว่าพ่อเด่นไปขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นก่อน เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังบ่อยู่ไอ้เบี้ยวเนาะ ตะกี้มันเป็น ป่ากกป่าผือจังซี่นะพี่น้องบ่คิดว่ามันสิปลูกของได้เนาะ แล้วทีนี้ เพิ่นมาปลูกของใส่แล้วมันเฮ็ดได้เนาะ พ่อเด่นเลยสิพามาถ่ายทำเบิ่ง เดี๋ยวไปขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะ นี่ต้นมะขามก็ดกดกพี่น้อง มะขามนี่หลายปีเด้พี่น้อง เป็นหลายรุ่น รุ่นหนึ่งแห้งแล้ว รุ่นหนึ่งก็เป็นต่อเนาะ อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เบี้ยวเนาะพี่น้อง วันนี้มาขออนุญาตชมสวนอีกจักเทื่อแหน่เด้อ
เอาเลยตามสบาย
อันว่าอันเฮ็ดสวนอยู่กลางทุ่งนาเนาะ อันที่ดินหม่องนี้แต่ก่อนนี่บ่มีผู้ใดคิดว่าสิเฮ็ดสวนได้เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เบี้ยวเรามาพัฒนาก็ถือว่าเก่งเติบเนาะพี่น้อง เฮ็ดสวนเป็นสวนได้เนาะ ก็อยู่พี้ตลอดเนาะอ้ายเนาะ
เออ มาอยู่พี้ละ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ ฝน
หม่องปลูกเถียงนาอยู่
โอ้ เพิ่นสิปลูกเถียงนานี่ โอ้ คือได้เสางามแท้ เสาไม้ดู่หมดแม่นบ่นี่
แม่น
พี่น้อง เสางามขนาดเลย ต้นงามเนาะ โอ้ สิปลูกอยู่นี่ว่าอยู่นี่
แม่น
อยู่ช่วงใด ช่วงนี้บ่ โอ้ เพิ่นสิปลูกอยู่นี่เนาะพี่น้อง เถียงนาเรามีหลายเถียงพี่น้อง เถียงหนึ่งอยู่เทิงพู้น เถียงหนึ่งอยู่เทิงพู้น อันเถียงเก่านี่เราก็บ่รื้อจักเทื่อนะ เอาไปแต่เบิ่งบ่อ้าย เฮ้ย จั่งใด นี่สิมีเถียงเก่า
รื้อมาเฮ็ดอันนี้ดอก เฮ็ดเสาเตี้ยเสา
โอ้ นี่เถียงนาเถียงเก่าเพิ่นพี่น้อง เถียงนาเถียงนี่แต่สมัยพ่อเด่นเป็นเด็กน้อยเด้อพี่น้อง วันห้อยวันจำความได้ว่าเห็นรถเฮ็ดจั่งใดบุญ
แม่น
อายุหลายกว่าคนพี่น้อง
แต่ปู่ผมนี่
แต่ปู่
พ่อผมนี่มาก เถียงนาเถียงก็เป็น 100 ปีแล้วบ่
กกบักพร้าวจนตายก่อนบ่ตะกี้
เออ กกพร้าวกกหวาน
กกตะกี้กกพร้าวอยู่นี่นะพี่น้อง โอ้ บักขามนี่ดกขนาดนี้พี่น้อง เห็นต้นซ้ำนี่พี่น้องนี่ อายุนี่บ่น้อย พ่อเด่นว่าใหญ่มากขึ้นเห็นรถคือกัน อายุบ่น้อย ต้นขามอยู่นี่ มันเป็นอันนามูลนามังเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
นาพ่อของ มันนาของพ่อบ่ คือนาของแม่
นาพ่อ
นาพ่อเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวพ่อเด่นพาชมสวนเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง ตะกี้เฮามา เฮาย่างเข้าไปในนี่พี่น้อง มันสิเป็นดินนุบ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  คือจั่งว่ามันดินลอยกับน้ำอะนะ เนี่ย ปานสิเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ นี่เราก็มาปลูกตะไคร้ใส่ก็งามพี่น้อง บักฮุ่งก็งาม ก็ถือว่าดินก็ใช้ได้เนาะพี่น้อง เราสิตักนั่นพี่น้อง สาหร่ายทางใต้น่ะ มันเกิดของมันเองเนาะ เราสิขึ้นมาใส่เฮ็ดเป็นปุ๋ยมันน่ะนะเนาะ แต่ว่าต้นกล้วยนี่ถืกกันแฮงนี่พี่น้อง นี่เราก็ใส่เฟียงมาปกเนาะพี่น้อง เราปลูกแล้ว ใส่เฟียงปกไว้ว่าคือว่าบ่ให้ดินแห้งนะพี่น้อง ปลูกเป็นแถวไป อยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้อง มีแต่ทุ่งนาเด้แถวนี้ อ้าย โซลาร์เซลล์นี่ซื้อมาแต่ไสอ้าย โรงงานนี่บ่ เท่าไหร่นี่ โอ้มี1,200กับ900อยู่เทิงนั้นก็มีโอ้นั่นบ่แผงมัน โอ้พี่น้องแผงมันอยู่เทิงนั้นเนาะ พ่อเด่นก็สิ ใส่ก็ดีเด้อน้อย ชาร์จโทรศัพท์โทรหยังได้บ่
มันต้องมีหม้อแปลงอีก
โอ้เขาต้องซื้อซุมหม้อแปลงอีกเนาะ
แปลงมันกันซื่อๆมีหม้อแปลง
อันนี้ซุมใส่ไฟทงไฮ่ทงนาพี่น้องดีครับ แต่ว่าหลอดนี่แพงนี่พี่น้อง1,200ว่าซั่น เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆก่อนพี่น้อง หลอดนี่1,200เนาะมันใส่อัน โอ้มันสิมีอันนั้นโดยเฉพาะเลยเนาะ มันสิมีอัน หยังก็เพิ่นเอิ้นมันสิมีอันทั้งอยู่ทั้งเทิงน่ะพี่น้องที่รับแสงแดดเนาะ เอาไอ้น้ำมาแต่ไสซั่นเนี่ย เฮ้ยเบี้ยว น้ำมาแต่ไสเนี่ย ได้มีแนวสูบบ่เนี่ยออกของมันเองนะ พี่น้องน่าอัศจรรย์บ่ น้ำออกบ่ออกเองเลยพี่น้อง ก็ซ้ำโซลาร์เซลล์พู้นแหล้วสูบเนี่ย ป๊าดน้ำออกเองจากธรรมชาติพี่น้องบ่น่าเชื่อเนาะ เนี่ยสิบ่มีไดบ่หยังสูบได้พี่น้องนี่ บ่มีไดอันนี้ก็เป็นหลอดไฟธรรมดาพี่น้องนี่ แต่ว่า น้ำออกได้จังได๋พ่อเด่นก็งึดคือกันเด้นี่ ท่อนี่เสียบลงไปใส่ไสอ้ายนี่ ท่อนี่แม่เสียบลงไปใส่ตาหูมันบ่หูน้ำ โอ้สอดใส่พุ่น โอ้เพิ่นปล่อยน้ำลงมาจากเทิงๆแต่ว่าน้ำเทิงๆนี่มันออกบ่อเรื่อยบ่ โอ้น้ำเทิงๆมันออกบ่อเนาะพี่น้องบัดทีนี้เราปล่อยลงมาใส่ทางใต้บ่ได้แท้ โอ้แสดงว่าน้ำมีตลอดแล้งเลย โอ้สบายเลยพี่น้อง น้ำบ่ว่า บ่ต้องใช้ไฟยากพี่น้องน้ำมันออกบ่ออยู่นี่ออกบ่ออยู่หนองนี่ มันเป็นแสดงว่ามันเป็นตาน้ำอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็ปล่อยปลาพี่น้องเลี้ยงปลาอยู่นี่ ถือว่าเราเฮ็ดได้ดีครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ล้อม สิล้อมผ้าเลี้ยงสิเลี้ยงกบนำบ่จังได๋เพิ่นสิเลี้ยงกบกบก็หลายอยู่พี่น้องอยู่นี่ แต่ว่าดอกแคนี่ถือกันคักเด้อพี่น้อง กับดอกแค น้ำมันออกบ่อเองเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องมันสิเป็นจังซั่น สมัยก่อนสิเป็นจังซั่นแต่ว่าแฮ่งหกกว่านั้นอยู่นี่ ตะไคร้ก็งามขนาดนี้พี่น้อง ถ้ากับกล้วยนี่ถือกันคัก เพิ่นล้อมแงงไว้เฮ็ดหยังนั่น เดี๋ยวพ่อเด่นพาไปเบิ่งสวนเนาะพี่น้อง ครับ เพิ่นสิล้อมแงงไว้หมดเนาะพี่น้อง ล้อมแงงไว้หมด นี่เพิ่นเฮ็ดซานไว้แต่ตักน้ำขึ้นมาใส่เนาะพี่น้องนั่นน่ะ ก็ดีขนาดเลย ทางนั้นเพิ่นก็ว่านั่นห้ำให้ปลาบ่ เออ โอ้ ดีดีดี บ่ได้สูบน้ำขึ้นมายากเนาะพี่น้อง น้ำเราออกบ่อของเราเองเลย อันนี้สิล้อมเฮ็ดหยังอ้าย สิปล่อยกบนำบ่
คิดว่าอันนั้นมันเป็นกุ้ง สองล็อกมันสิเป็นกุ้ง
เออ สอง
ฝอยเฮานี่ล่ะ
โอ้ เป็นกุ้งฝอย วันนี้เฮาล้อมมันผ้านี่กันหยัง
ไว้กันยามน้ำแล้วกันมันออกมันหยังนั่นล่ะ
โอ้ เพิ่นกันแต่ยามน้ำพุ่นเนาะพี่น้อง ก่อนบ่ให้มันออกมันหยัง
ยามน้ำมามันก็ท่วมก็บ่หลายดอก
เออ
เกียร์นี่ล่ะ
ครับ
ซึ่งกันปลาคอ
ปลายังไงน่ะ
มีปลานิ่นปลานั่นแหละ มีปลา
เออ พี่น้องเห็นตัวบ่
พอมีซุแนวปลาอยู่นี่
มีซุแนวปลาซั่น
ปลาขาวปลากด
แต่ซุ่มขึ้นมานี่สิเป็นปลานิลเนาะ
ปลานิล ปลานิลแล้วมันหากิน
ดิน บ่อดินแบบนี้พี่น้อง ปลาใหญ่ไป เพราะว่ามันมีหม่องหากินเนาะ โอ้ นกก็ไล่กัน
แดงให้มันกิน
โอ้ ปลานิลกำลังใหญ่พี่น้อง กำลัง 3 นิ้วเนาะ 3 นิ้ว 2 นิ้ว โอ้ พี่น้อง มีความสุขดีพี่น้อง อยู่จั่งซี้ อยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมาย อยากปลาก็มีปลากิน เวลาเฮาบ่มีกับข้าวกับน้ำ เฮาก็เอามากิน โอ้ หลายพี่น้อง ปลาหลายนะ ปล่อยหลายปานใดอ้ายเนี่ย บ่แม่นปลามันแม่นบ่ เออ บ่แม่นปลามันเนาะพี่น้อง ก็สิแพร่ได้เนาะ ต่อไปก็สิแพร่ ต่อไปก็สิแพร่ ก็สิเบิดกินเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำอยู่นี่ มันมีตลอดแล้งเลยพี่น้อง บ่หาแต่เจาะน้ำบาดาลยาก พ่อเด่นเฮ็ดอยู่ สิไปเฮ็ดอยู่บ้านนี่ต้องได้เจาะน้ำบาดาลนี่พี่น้อง เพราะว่าน้ำบ่ได้ออกบ่อแบบนี้เนาะ เออ ต้นสีดาเป็นหมากเลยตัวนี้ เออ เป็นหมากน้อยแล้วพี่น้อง นี่หมากมัน โอ้ สิได้กินแล้วนี่ สีดาก็ถืกเนาะพี่น้อง กับดินนั่นนี่ ดินมันเป็นดินคล้ายๆ ดินออกเข้มๆ จังหน่อยพี่น้อง เออ นี่เขาก็ปลูกต้นมะพร้าวนะพี่น้อง ก็ถือว่าดีเนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่กลางทุ่งนาเด้พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกบักพริกบักพายใส่นำ พ่อเด่นพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดหม่องตักน้ำตักท่า โอ้ ดี น้ำก็ใสดีเด้พี่น้อง นี่เราก็บ่อึดไม้เนาะพี่น้อง เราก็เอาไม้มาไว้แต่เฮ็ดเสา เฮ็ดกระต๊อบให้นั่น อันนั้นนี่ อันนี้เนาะพี่น้อง เสางามส่ำนี้พี่น้อง เสามีแต่ไม้ดู่ นี่เพิ่นก็ปลูกมะเขือเนาะพี่น้อง ไปแต่กินอยู่ไร่อยู่นา ต้นบักหุ่งต้นนี้ก็เป็นดอกแล้ว ข้างในก็เป็นหมาก โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดี น้ำก็ใสดีดี เดี๋ยวมาปลูกบักถั่วทับข้างไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นพาย่างเบิ่งลองนั่น แล้วพี่น้องถ้าคนขยันแหน่ อยู่บ้านเฮาก็เบิดกินพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ต้องไปแล่นนำเงินคักนะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่แบบพอเพียงแบบ อยู่แบบเรียบง่ายนะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮา ชีวิตคนเฮามันสั้นเนาะ เฮาก็สร้างไว้ให้ลูกให้เต้าเฮา ซุมนี้ล่ะสิได้กินต่อไป ก็อยู่แบบพอเพียง บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมายจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ที่มันสิเป็นดินแบบว่า นั่นนะพี่น้องนี่ ดินมันสินุบนุบนุบอยู่เด้พี่น้องนี่ เนี่ย คือจั่งแผ่นดินลอยอยู่ในน้ำแหมพี่น้อง เนี่ย ที่แรกคือว่าสิปลูกหยังบ่ได้เนาะ รุ่นใดต่อรุ่นใดบัดนี้มาตกรุ่นใดเบี้ยวเพิ่นเลยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลา โอ้ สุดยอดเด้พี่น้อง เลี้ยงปลาแล้วล้อมเมียงนี่เนาะ อยากกินก็ได้กิน เฮามาสร้างเถียงนาใส่นี่ เฮามานั่งพักผ่อนอยู่พี้ก็ไกลผู้ไกลคนไกลหมู่บ้านก็ถือว่า โอ้ย ผู้มักสงบพี่น้อง ผู้มักสงบนี่จั่งซี้เลย ผู้มักสงบมักแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมาย เฮาอยู่แบบพอเพียงเฮา เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง พ่อเด่นก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณหลายได้เด้อ ยาย ครับ เจไทยทำ สวัสดีครับ